กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ควรฟัง Channel Channel ที่จะมีแต่เรื่องราวที่คุณผู้ฟังควรรับฟังครับ สิ่งลี้ลับเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ ส่วนใหญ่มักจะมาจากตำนาน เรื่องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความเชื่อในอดีตกาลครับคุณผู้ฟัง หนึ่งในเรื่องที่มักจะได้ยินกันบ่อยก็คืออาถรรพ์ของผืนป่า และในวันนี้ผมมีเรื่องราวของห้าผืนป่าที่มีชื่อเสียงด้านความลี้ลับมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้คนที่คิดจะลองดีกับสิ่งที่มองไม่เห็น ในห้าตำนานผืนป่าอาถรรพ์ครับคุณผู้ฟัง ตำนานบทที่หนึ่ง คำสาปพม่าแดงและอาถรรพ์แห่งแก่งกระจาน แก่งกระจานเป็นที่ท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ครับคุณผู้ฟัง เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลก แก่งกระจานเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นไม้ ลำธาร และสิ่งที่เป็นที่กล่าวขานของพื้นที่นี้อีกอย่างก็คือเรื่องลี้ลับครับคุณผู้ฟัง เมื่อหลายปีก่อนมีข่าวอุบัติเหตุที่โด่งดังไปทั่วประเทศ นั่นก็คือ มีเฮลิคอปเตอร์ตกติดต่อกันถึงสามลำ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบเจ็ดราย เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ชาวไทยเป็นอย่างมาก แถมยังมีเรื่องลี้ลับที่เชื่อมกับเหตุการณ์นี้อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง จากการให้การของเจ้าหน้าที่เล่าว่า ในตอนที่พวกเขาเข้าไปค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ปรากฏภาพของชายสองคน ในภาพถ่ายที่มีเปลวไฟกำลังลุกไหม้ แล้วก็หายไปอย่างไร้สาเหตุครับคุณผู้ฟัง และข้อมูลจากกล่องดำบ่งบอกว่า เฮลิคอปเตอร์สองลำแรกที่ตกอาจเกิดจากอุบัติเหตุทางสภาพอากาศ แต่ลำสุดท้ายนั้นได้สูญเสียการควบคุมอย่างไร้สาเหตุ จึงเป็นที่เล่าขานกันต่อว่าอาจจะเป็นเพราะคำสาปของชาวกะเหรี่ยงโบราณ ที่มีความโกรธแค้นกองทัพไทยมาตั้งแต่อดีตครับ ในยุคสมัยหนึ่งครับคุณผู้ฟัง มีกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่าพม่าแดง ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนของแก่งกระจาน เพื่อลักลอบสัตว์ป่าและค้าของเถื่อน สร้างความเดือดร้อนจนทางการประเทศไทย ต้องส่งทหารไปปราบปรามคนกลุ่มนี้ แต่ผลลัพธ์ก็คือทหารไทยกลับกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับคุณผู้ฟัง ส่วนมากพม่าแดงกลับหลบหนีไปได้อย่างไร้ร่องรอย และยังคงเป็นความพ่ายแพ้ที่เป็นปริศนาอยู่ เพราะทหารไทยทั้งชำนาญเส้นทางและภูมิประเทศมากกว่า แต่กลับเสียท่าอย่างประหลาด เรื่องเล่าหนึ่งได้เล่าว่า พม่าแดงได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ในตำนานกล่าวไว้ว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้มีความเชี่ยวชาญในทางไสยเวทและอาคมมาตั้งแต่อดีต และส่งต่อมนต์ดำเหล่านั้นสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันครับ หัวหน้าของหมู่บ้านมีนามว่าคออี เป็นพรานที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนตรา และมีอายุถึง หนึ่งร้อยสาม ปีในเวลานั้นครับคุณผู้ฟัง ได้มีผู้คนสันนิษฐานว่า เหตุที่เฮลิคอปเตอร์ตก เกิดขึ้นมาจากคำสาปแช่งของชาวกะเหรี่ยงโบราณ ที่มีความแค้นต่อทางการไทยที่เคยขับไล่พวกเขาให้ออกจากพื้นที่ที่พวกเขาเคยอยู่นั่นเองครับคุณผู้ฟัง บทที่สอง ตำนานดงพญาไฟ แดนลี้ลับของผู้กล้า ดงพญาไฟหรือดงพญาเย็นในปัจจุบัน ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อ เรื่องสถานที่ลี้ลับแห่งผืนป่า เล่ากันว่าเป็นป่าทึบที่พรานป่าที่มีวิชาอาคมนิยมเข้าไปในป่าแห่งนี้ เพื่อลองวิชาและพิสูจน์ความเก่งกาจของตนเองครับคุณผู้ฟัง รวมถึงเหล่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่แสดงความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณ ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ทดสอบจิตใจที่แข็งแกร่ง ว่ากันว่าคนทั่วไปที่แม้จะชำนาญทาง หากได้เข้าไปในป่าแห่งนี้แล้ว ก็ไม่เคยได้ออกมาอีกเลย นอกจากว่าจะเป็นผู้มีวิชาอาคม เหตุที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมของเหล่าเกจิอาจารย์หลายๆสำนัก ก็เพราะเรื่องราวความน่ากลัวของผืนป่านี้ตั้งแต่สมัยอดีตกาล ตำนานเล่าว่าพื้นที่ดงพญาไฟมีชื่อเดิมว่าขวางทบุรี เป็นเขตการปกครองของพญาในราชการ ผู้นำของหมู่บ้านในยุคแรกเป็นคนมีจิตใจที่ดี สั่งการให้ในทุกวันพระไม่ให้ชาวบ้านล่าสัตว์ หรือทำเรื่องที่เป็นอบายมุขในวันนั้นๆ แต่เวลาต่อมาถึงเวลาเปลี่ยนผ่านผู้นำของหมู่บ้าน ผู้นำคนใหม่เป็นคนที่มีจิตใจไปในทางที่ไม่ดี ก็ได้เปลี่ยนแปลงกฎของหมู่บ้านที่ได้ปฏิบัติกันมาเป็นขั้วตรงข้าม และชาวบ้านที่มีความโลภอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ได้ทำตามกันอย่างทั่วกัน เรื่องนี้ได้ไปถึงหูของพญาผู้เป็นผู้ดูแลเขตการปกครองนั้น ก็เลยได้จัดการปล่อยงูพิษมากมายเข้าไปในหมู่บ้าน จนในที่สุดชาวบ้านก็ล้มหายตายจาก และกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปในที่สุด เมื่อยุคสมัยดำเนินมาจนถึงยุคปัจจุบัน ก็ยังคงมีเรื่องเล่าความลี้ลับของพื้นที่แห่งนี้ มาเล่าให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติ พบเจอกับเงา และก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และเสียงโหยหวนของชาวบ้าน ที่เล่ากันว่าทรมานจากการถูกงูพิษกัด และนี่ก็คือที่มาของความลี้ลับในป่าดงพญาไฟนั่นเองครับ บทที่สาม ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน กับความรักที่ไม่สมหวัง เชื่อว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศ ไม่มีใครไม่เคยได้ยิน เรื่องราวของทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า ที่เกิดอุบัติเหตุให้ต้องไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งนอกจากเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นกับทีมหมูป่าในถ้ำแห่งนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ยังมีเรื่องราวปริศนาอีกหลายเรื่องที่เกิดภายในสถานที่แห่งนี้ด้วยครับคุณผู้ฟัง ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ทีมหมูป่า จากการบอกเล่าของชาวบ้านมีอยู่ว่า เคยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เคยเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อนั่งสมาธิได้เข้าไปในถ้ำและหายตัวไปเป็นเวลาเจ็ดวัน แต่ในช่วงเวลาที่หายไปนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการค้นหาโดยทั่วแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของนักท่องเที่ยวทั้งสองเลย จนถึงเวลาดังกล่าว นักท่องเที่ยวได้ให้การว่า ตนเองทั้งสองได้เดินเข้าไปในถ้ำและหาทางออกไม่เจอ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่าเดินวนกลับมาที่เดิมตลอด และในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับคุณผู้ฟัง มีชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาวะคิดมากต่อชีวิต ได้คิดจะไปซื้อปลาไปปล่อยที่แม่น้ำ เมื่อเขาซื้อปลาได้และกำลังจะไปปล่อย กลับนึกถึงถ้ำหลวงนางนอน ที่เขาเคยไปในอดีตมาอย่างไร้สาเหตุ จึงเดินทางไปที่ถ้ำในเวลาเย็น ตอนแรกเขาจะไม่เข้าไป เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาอันตรายกับการเข้าไปในถ้ำ แต่เหมือนว่ามีเสียงเรียกให้ต้องเข้าไปจนได้ พร้อมกับบอกให้เขานำเครื่องไหว้สักการะเข้าไปด้วย หลังจากที่เขาเข้าไป ปล่อยปลาและจุดธูป หลังจากนั้นก็ระบายเรื่องที่หนักใจในถ้ำและขอพรให้มีสติปัญญาในการทำสิ่งต่างๆด้วยเถิด หลังจากนั้นก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่บอกให้เขาเข้าไปในถ้ำให้ลึกขึ้น เขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ พอรู้สึกตัวจึงคิดจะหันกลับออกไปจากถ้ำ แต่สิ่งที่เขาสังเกตเห็นก็คือ อะไรบางอย่างที่กำลังเลื้อยรูปร่างเหมือนงู แต่มีแสงเป็นเส้นๆวิ่งผ่านเข้าไปในถ้ำ และนี่ก็เป็นเรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ของถ้ำหลวงแห่งนี้ครับคุณผู้ฟัง ตามประวัติเรื่องเล่าดั้งเดิมของขุนน้ำนางนอนมีอยู่ว่า เมื่อนานมาแล้ว พระราชาผู้ครองเมืองในตอนนั้น ได้มีลูกสาวที่สวยงามมาก จึงได้ประกาศตามหาเจ้าชายจากต่างแดน เพื่อที่จะมาเป็นคู่ครอง แต่นางกลับไม่ถูกใจใครเลย เนื่องจากนางมีความรักกับคนเลี้ยงม้าท้ายวัง เมื่อพระราชารู้จึงกีดกัน ไม่ให้คนทั้งสองได้พบกัน จนท้ายที่สุดนางทนไม่ไหว จึงวางแผนที่จะหนีไปกับคนเลี้ยงม้า แต่ด้วยความที่นางกำลังตั้งท้องอยู่ จึงทำให้การเดินทางลำบาก คนทั้งสองหนีมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง และในตอนนี้เอง ตัวนางก็รู้ว่าคงไปต่อไม่ไหวแล้ว อีกทั้งยังต้องหนีการตามล่าของทหารที่ถูกส่งมาตามล่า ตัวนางจึงให้สามีรีบหนีไป แต่สามียืนยันว่าจะไม่หนีเด็ดขาด นางจึงบอกให้ไปหาของกินและเสบียงมาให้ สามีจึงบอกว่า เดี๋ยวจะกลับมาให้นางรออยู่ตรงนี้ จนเวลาผ่านไปถึงสามวัน คนเลี้ยงม้าก็ยังไม่กลับมาสักที จนตัวนางคิดว่าคงจะโดนทิ้งเสียแล้ว นางจึงออกตามหา แล้วก็พบกับความจริงว่า สามีคือคนเลี้ยงม้าของนาง ได้ถูกฆ่าโดยทหารของพระราชา นางเสียใจมาก จนใช้ปิ่นปักผม ปักเข้าที่หัวของนาง จนตายลงในที่สุด ว่ากันว่าเลือดของนางนั้น เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำแม่สาย และความรักที่ไม่สมหวังของนาง จึงเป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นครับคุณผู้ฟัง บทที่สี่ ตำนานพญานาคและผีจ้างหนังของป่าคำชะโนด ป่าคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี เป็นป่าที่โด่งดังในเรื่องความลี้ลับของพญานาค และเรื่องเล่าของผีจ้างหนังที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง ผืนป่าแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นคำชะโนดที่มีลักษณะคล้ายกับต้นปาล์ม ซึ่งป่าแห่งนี้ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะลอยน้ำ เนื่องจากว่ามีน้ำอยู่โดยรอบ และมีลักษณะเป็นเกาะกลางน้ำ ในฤดูน้ำที่มีอุทกภัยหลายครั้งในพื้นที่แห่งนั้น ชาวบ้านและหมู่บ้านละแวกนั้นจะได้รับผลกระทบกันอย่างมาก แต่ผืนป่าแห่งนี้กลับลอยน้ำได้อย่างเหลือเชื่อ จนมีเรื่องเล่าเป็นตำนานพื้นเมืองว่า ป่าคำชะโนดเป็นประตูไปสู่เมืองบาดาล ที่เป็นดินแดนของเหล่าพญานาค มีโครงการสำรวจใต้ผืนน้ำของเกาะแห่งนี้หลายรอบ และยังคงไม่เป็นผลสำเร็จ อีกทั้งนักสำรวจยังได้เล่าว่า เจอเหตุการณ์ลี้ลับหลายอย่าง จนไม่ค่อยมีใครกล้าหาความจริงเกี่ยวกับที่แห่งนี้เท่าไหร่นัก เช่นตอนที่ทำการสำรวจ เจ้าหน้าที่เล่าว่า ได้พบรากไม้ระโยงระยางกันมากมาย การทับถมของดินและต้นไม้อาจเป็นที่มาของการที่ผืนป่าสามารถลอยตัวได้ แต่เมื่อสำรวจไปจนถึงโพรงรากไม้แห่งหนึ่ง นักสำรวจก็พยายามจะเข้าไปในโพรงนั้น แต่ก็เหมือนมีสิ่งมีชีวิตได้มาดึงขาไม่ให้เข้าไป จนท้ายที่สุดก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากอาจเกิดอันตรายกับนักสำรวจได้ และพอทำการสำรวจอีกรอบ โพรงนั้นกลับมีเถาวัลย์ที่หนาแน่นกว่าเดิมมาปิดทางเข้าไว้ และไม่สามารถหาสาเหตุจากเหตุการณ์นี้ได้ ผีจ้างหนังเป็นเรื่องราวปริศนาที่น่าสนใจ จนมีการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์กันเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ในวันหนึ่ง บริษัทฉายหนังกลางแปลง ได้รับจดหมายการว่าจ้างให้ไปฉายหนังที่คำชะโนด ตัวเจ้าของก็ไม่ได้สงสัยอะไร จึงส่งพนักงานไปฉายหนังตามปกติ คนขับรถได้เดินทางไปถึงในเวลากลางคืน แต่ที่น่าแปลกที่รอบข้างเงียบกริบ ไม่มีเส้นเสียงของชาวบ้านเลย ทั้งที่น่าจะมีงานวัดหรืองานฉลองอะไรสักอย่าง ถึงได้จ้างหนังกลางแปลงมาฉาย แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก พอขับรถไปสักพักก็รู้สึกว่า ขับเลยจากสถานที่ฉายมาแล้ว และก็มีหญิงสาวสองคนวิ่งตามรถมา แล้วบอกว่าขับรถเลยมาแล้วนะ ที่ฉายหนังอยู่ทางโน้น และทั้งสองก็อาสานำทางไปยังที่หมาย คนขับรถแปลกใจอย่างมาก เพราะตลอดทางที่ขับมาก็ไม่มีใครเลย และไม่มีรถคันไหนตามมาด้วย และหญิงสาวสองคนนี้มาจากไหน แต่เขาก็ได้แต่สงสัย เมื่อมาถึงเขากลับพบว่าชาวบ้านมากมายที่รอดูหนังกลางแปลง แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ การแต่งตัวของชาวบ้าน ผู้หญิงจะใส่ชุดดำ ส่วนผู้ชายจะใส่ชุดขาว ไม่มีสีอื่นเลย นอกจากสีขาวและดำเท่านั้น พวกเขาทำการตั้งจอภาพและฉายหนังไปตามปกติโดยที่มีชาวบ้านนั่งดูเป็นจำนวนมากและความแปลกประหลาดอีกอย่างก็คือในระหว่างที่ฉายหนังไม่มีเสียงพูดคุยของชาวบ้านเลยทุกคนนั่งดูหนังด้วยท่าทางที่นิ่งและไม่พูดไม่จาจนหนังจบชาวบ้านเหล่านั้นต่างก็เดินทางกลับ ทีมฉายหนังก็เก็บอุปกรณ์ตามปกติโดยไร้เสียงพูดคุยและขากลับคนขับพบหญิงสาวสองคนที่นำทางมาให้ทั้งสองอาสาไปส่งที่ปากทางและขี่จักรยานคู่ไปกับรถพอถึงทางออกหญิงสาวทั้งสองคนบอกลาและหายไปอย่างไร้ร่องรอยและสิ่งที่พบคือรอยล้อจักรยานที่หายไปในป่าทึบซึ่งคนปกติไม่สามารถเข้าไปได้หลังจากนั้นทีมฉายหนังได้ไปแวะพักที่ตลาดก็ได้มีชาวบ้านเข้ามาถามว่าไปฉายหนังที่ไหนมาคนฉายจึงตอบไปว่าที่วัดคำชะโนดแต่คำตอบของชาวบ้านที่ตอบกลับมาชักน่าตกใจอะไรกันเมื่อวานนี้มีงานที่วัดหรือทำไมไม่รู้เลยคนฉายจึงงุนงงเพราะเมื่อวานก็มีชาวบ้านไปดูหนังกลางแปลงกันตั้งเยอะสุดท้ายเมื่อคนฉายเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของบริษัทฉายหนังฟังทำให้เจ้าของสงสัยมากและเดินทางไปหาความจริงที่วัดคำชะโนดได้เข้าไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสและท่านก็ได้บอกว่าโยมอาจจะถูกผีจ้างแล้วล่ะจากนั้นเจ้าของก็ดูในใบว่าจ้างเป็นชื่อของคนคนหนึ่งที่บ้านอยู่ติดกับวัดแต่พอไปหาคนคนนั้นเขาก็บอกว่าช่วงฉายหนังเขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นอนโทรมอยู่ที่บ้านไม่มีทางที่จะเข้าเมืองไปจ้างใครได้เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องเล่าปริศนาที่ถูกบอกต่อกันอย่างแพร่หลายจนกลายเป็นภาพยนตร์ไปในที่สุดครับบทที่ห้าตำนานภูกระดึงซึ้งถึงใจภูกระดึงเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักปีนเขาทั้งหลายใครจะไปนึกว่าที่ที่นักท่องเที่ยวต่างเดินทางกันมาอย่างหนาตาจะมีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุดและเป็นเรื่องธรรมดาที่ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นมักจะมีคนที่เป็นพวกกล้าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างไม่เกรงกลัววัยรุ่นกลุ่มนี้เดินทางไปด้วยกันทั้งหมดสิบคนครับคุณผู้ฟังและมีสมาชิกคนหนึ่งชื่อบอยที่ปากกล้าท้าทายทุกสิ่งพวกเขาทั้งสิบได้ไปแวะเล่นน้ำตกพร้อมกับความกล้าของบอยที่ท้าทายต่อบางสิ่งไม่หยุดแม้รุ่นพี่จะเตือนไปแล้วหลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำเสร็จปรากฏว่าพวกเขา กลับหาทางไปต่อไม่เจอจนรุ่นพี่ได้ทำการไหว้ขอขมากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินต่อไปสักพักก็ไปเจอกับไม้สีแดงรุ่นพี่คนนั้นจึงคิดไปว่า ทางที่ไม้นี้ชี้ไปน่าจะเป็นทางออกก็เลยเดินตามไปพร้อมเก็บไม้สีแดงนั้นติดตัวไปด้วยและพวกเขาก็หาทางออกได้อย่างน่าประหลาด จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปถึงผาหล่มสัก ในเวลาที่ไม่เย็นมากนัก พวกเขาได้แวะพักผ่อนและถ่ายรูปตามปกติพร้อมกับรอบตัวเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆในตอนนั้นบอยเริ่มรู้สึกว่ามีใครกำลังมองอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อถามเพื่อนว่ามีใครกำลังมองเขาอยู่ไหมเพื่อนก็สังเกตนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆก็ไม่เห็นมีใคร มองมาทางพวกเขาเลยด้วยความคะนองบอยจึงตะโกนไปยังหน้าผาแบบเหน็บแนม เพราะคิดว่าคนที่มองเขาต้องเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นแน่ๆ จากนั้นอากาศเริ่มเย็นพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วพวกเขาจึงเดินกลับที่ทำการไปพร้อมกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆเพราะด้วยความที่เป็นมือใหม่ในการเดินป่าเลยไม่มีใครพกไฟฉายมาสักคนจึงจะอาศัยไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนำทาง แต่เมื่อเดินไปได้สักพัก ไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นกลับห่างออกไปอย่างรวดเร็วและหายไปในที่สุด บวกกับตอนนั้นก็มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลย พวกเขาจึงใช้วิธีเกาะกันเดินและนับคนว่าอยู่กันครบไหมเป็นระยะระยะ เมื่อเดินมาได้สักพักพวกเขาก็เจอร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งก็เลยเข้าไปซื้อเทียนเพื่อจะใช้เป็นแสงไฟในการเดินกลับ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อ ในระหว่างทางพวกเขาได้สังเกตเห็นอะไรผิดปกติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เหมือนรูดมือกับใบหญ้าหรือเพื่อนคนที่อยู่หน้าบอยก็หันมาบอกบอยว่าเห็นเงาคนตัวใหญ่ด้วยความที่ปากกล้าบอยจึงตบหัวเพื่อนคนนั้นแล้วบอกว่าไม่เห็นมีจากนั้นบอยก็เริ่มรู้สึกว่ามีใครหายใจรดต้นคอและแน่นหน้าอก เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงทางสามแพร่งและกำลังตัดสินใจว่าจะไปทางซ้ายหรือขวาดีพวกเขาก็เลยนับคนเพื่อตรวจสอบจำนวนปรากฏว่านับได้เก้าคนและคนที่หายไปก็คือบอยรุ่นพี่คนหนึ่งอาสาวิ่งกลับเข้าไปทางเดิมเพื่อตามหาบอย พร้อมกับรุ่นน้องอีกสองคนส่วนที่เหลือให้รออยู่ที่เดิม ขากลับไปเจอบอยกำลังนอนตัวแข็งสภาพเหมือนเขากำลังโดนใครบางคนลากเข้าไปในพุ่มไม้เพื่อนๆช่วยกันแบกบอยแต่น้ำหนักของเขากลับมากกว่าคนที่ขนาดตัวเท่านี้ พอเดินไปได้ระยะหนึ่งก็เห็นแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์คนขับใส่ชุดทหารคลุมโม่ง พวกเขาจึงขอความช่วยเหลือ จากนั้นก็ได้นำบอยขึ้นรถ พร้อมกับคนช่วยแบกอีกหนึ่งคนระหว่างทาง รุ่นพี่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับคนขับฟัง น่าแปลกที่คนขับหัวเราะออกมาอย่างไม่เข้ากับสถานการณ์ และบอกกับรุ่นพี่ว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก พอมาถึงห้องพยาบาลมีเจ้าหน้าที่มารับตัวบอยไป ซึ่งตอนนั้นบอยไม่หนักเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนอีกแปดคนที่เหลือก็เดินมาด้วยแสงไฟจากโทรศัพท์ และเห็นพี่ทหารสองคนวิ่งมาเหมือนจะเข้ามาช่วย แต่พอออกไปยังพื้นที่สว่าง สองคนนั้นก็หายไปแล้ว จากนั้นบอยได้สติกลับมา เล่าว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ตาสีแดง มาทำให้เขาล้มแล้วกดหน้าอกเขาไว้ ในตอนที่เพื่อนๆช่วยกันแบกเขานั่นเอง ในตอนเช้าพวกเขาจึงถามหาเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเขาไว้เมื่อคืนเพื่อจะขอบคุณ แต่กลับไม่มีใครรู้จักหรือเคยเห็นหน้าเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย แล้วทหารอีกสองคนที่ทำเหมือนจะเข้ามาช่วยอีกแปดคนก็ไม่มีใครพบเห็นเช่นกัน และมีแม่ค้าบอกกับพวกเขาว่าคงเป็นผู้ช่วยองค์พุทธเมตตาที่มักจะออกมาช่วยผู้คนที่หลงป่า หลังจากนั้นมีหลักฐานว่าพวกเขาได้เดินทางผ่านทางนั้นมาจริงๆ ดูจากพลาสเตอร์ที่พวกเขาใช้ในการเดินเมื่อคืน ส่วนพื้นที่ที่มีแสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ออกมานั้น แท้จริงแล้วก็เป็นพุ่มไม้สูงที่ไม่น่าจะมีอะไรผ่านมาได้ จากนั้นเมื่อบอยกลับไปถึงบ้าน แม่ของเขาก็ทักว่าพาใครตัวใหญ่ตาสีแดงมาด้วย บอยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพี่สาวฟัง แล้วพี่สาวก็ไปเล่าให้แม่ฟัง ในระหว่างการพูดคุยกับพี่สาว แม่ของบอยได้ยินเสียงตะคอกดังมาว่า ให้มันไปขอขมากู เมื่อรู้เรื่องทั้งหมด แม่จึงพาบอยไปขอขมากับพระ ถวายสังฆทานและอาบน้ำมนต์ครับ เรื่องราวทั้งหมดอาจเกิดขึ้นจากสาเหตุหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตำนาน ความเชื่อ อุบัติเหตุ ความรู้เท่าไม่ถึงการ การท้าทายต่อธรรมชาติและสิ่งที่เราไม่รู้จัก สุดท้ายจึงโยงมาสู่เรื่องของการทำพิธีและข้อปฏิบัติต่างๆ ในการเดินเข้าป่านั่นเองครับคุณผู้ฟัง พิธีกรรมทั้งหลายก่อนเข้าป่าอาจมีความเชื่อในทางที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ และหลายครั้งที่เราละเลยถึงความสำคัญของธรรมชาติ โดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม การไม่เห็นความสำคัญเหล่านี้อาจเป็นต้นเหตุในการทำลายความสวยงามของป่าก็ได้ครับ อย่างที่เห็นกันในสถานที่ท่องเที่ยว ภาพที่มีขยะที่เกิดจากนักท่องเที่ยว หรือการกระทำที่ไม่ให้เกียรติต่อธรรมชาติ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เป็นการทำลายความสวยงามของธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วยนั่นเองครับ การท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติกลับมาเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวอย่างมาก แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายที่มีนิสัยมักง่าย ละเลยต่อการดูแลธรรมชาติ พิธีกรรมต่างๆในอดีต ถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์ อาจจะดูเหมือนไร้สาระ แต่ถ้าเรามองว่าเป็นคำเตือนและความห่วงใยของคนในอดีต ก็นับว่ามีเหตุผลเพียงพอที่เราจะปฏิบัติตาม ไม่ใช่เพียงเพื่อผืนป่าในยุคของเรา และจะดีกว่าไหม ถ้าสามารถส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปยังคนรุ่นต่อไปได้ด้วย ช่วยกันรักษาผืนป่า ไม่เพียงเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่มันเป็นหน้าที่ของทุกคน ที่จะรักษาและดูแลความสวยงามของผืนป่าต่อไปครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของตำนานห้าผืนป่าในประเทศไทย ที่แฝงตัวไว้ด้วยตำนานความลี้ลับ ความอาถรรพ์และเรื่องมหัศจรรย์ที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญา ไม่มี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ